ยินดีต้อนรับสู่ชุดคู่มือการใช้งาน MT5 ในวิดีโอวันนี้เราจะสำรวจความหมายของสัญลักษณ์เช่น EURUSD และอื่น ๆ ในแพลตฟอร์ม MetaTrader 5 เมื่อคุณเปิดแพลตฟอร์ม MetaTrader 5 คุณจะเห็นสัญลักษณ์ต่าง ๆ ที่รายการในหน้าต่าง Market Watch ของคุณเรามาแยกความหมายของสัญลักษณ์บางรูปแบบกัน 1 EURUSD EUR หมายถึงยูโร เงินตราของยูโรโซน ในขณะที่ USD แทนเงินตราสหรัฐอเมริกา สัญลักษณ์นี้แสดงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างยูโรกับดอลลาร์สหรัฐ 2 GBP GBP หมายถึงปอนด์สเตอร์ลิง เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างปอนด์สเตอร์ลิงกับดอลลาร์สหรัฐ 3 USD JPY USD แทนเงินสหรัฐ ในขณะที่ JPY หมายถึงเยนญี่ปุ่นสัญลักษณ์นี้แสดงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างดอลลาร์สหรัฐกับเยนญี่ปุ่น 4 AUD AUD แทนเงินดอลลาร์ออสเตรเลีย และสัญลักษณ์นี้แสดงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างดอลลาร์ออสเตรเลียกับดอลลาร์สหรัฐ 5 USD CHF USD แทนเงินสหรัฐ ในขณะที่ CHF แทนฟรังก์วิส